สว,ส,สวัสดีค่ะกินปลาเผาแม,ม่ปีสูับน้เ็ดเเรสีพุดปงเห็ดอะไรก็ออมันเหมือนเมืองที่ปงรอออกันนึงม,ม่นีก็เห็ดอะตับาคะตับาอ๋อนี่เขาได้ได้เนื้นำนำ <c oughs> นี่นะนกั cầm tâm mi chỉ mình để xẻo thôi Ni nga mù đôi một nè này nên nè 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 gây nè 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 Này nè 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 thì có những nè กลางบนเป็นนั่นเยน,นะห้มเนเมืงจเป็นอ่นตินตัวรีบมองเลยนะจำป้าไปคิดมาได้ม่ได้หลูกกินอะ้ว มันคนกินอันมันไหมกันกี 乱象。这样 cái subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn 嗯。Mm.

ว่เขาเป็นคงกลมป้อผัดอะไรอันอาบน่ีเรือนอนอเนี่ย อืมเชิงเตี้ยวแต่ไม่ชิปเ่ยมีเปียกอะไรก่อ ในกําผิดเสอเน่กางเีน้นัิดเจอนั่นผมกิน่ะ à, chỉ một liều khác Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ không bỏ lỡ chỉ mà rồi đúng không? <laughs> Nắng này là xí lá này. ติดผัวขึ้นหมดครับเดียวจบช่วงดีค่ะหมดเจี้ยงเลยค่ะกดติตำช่วยกันได้ต่างเหรียญเลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณครับข <c oughs> ึ้นเยอะ